เป็นเครื่องดักจับแมลงวัน แบบ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เราก็จะเอา เป็น น้ำผึ้งหรืออะไรเงี้ยหวานๆหรือว่าเป็นตัวล่อแมลงวันนะครับเมื่อแมลงวัน บินเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับหรือว่าบินเข้ามาตรงนี้เขาก็ตัวนี้ก็จะเลื่อนไปพอไปถึงตรงนี้ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับดักนะครับกับดักเสร็จแล้วก็มันจะมีแผ่นกั้นตรงนี้ซึ่ง มันจะถูกดูดเข้ามาตรงนี้จะเป็นกระโจม ที่เราแถมเราก็จะเป็นกระโจม เป็นครอบแก้วนะครับครอบแก้วเนี่ย แมลงวันก็จะมาอยู่บนครอบแก้วก็จะเป็นกับดักของแมลงวันก็จะช่วยลดแมลงวันได้เหมือนดัง รูป อันนี้นะฮะเราจะเห็นว่า แมลงวันบินเข้ามาติดกับดักในครอบแก้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีประสิทธิภาพใช้กับพื้นที่ได้100ตารางเมตร ก็จะเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ที่แนะนำ ในการช่วยลดแมลงวันในร้านอาหารหรือว่าร้านค้าในบ้านหรืออะไรพวกนี้